โอ้สวัสดีครับหลวงพี่ครับ หลวงพี่มาดูได้เลยเนี่ย สติกเกอร์โชคดีอยู่ในนี้แหละหลวงพี่ <laughs> ผมดิวไว้แล้วผมดิวไว้แล้วขอค่าดำเนินการเฉยๆไปฮะองค์นี้องค์ที่เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้อันที่แปดนะองค์นี้อันที่แปดโอเค พี่ผมบอกแล้วนะเรื่องจริง ผมบอกว่าเรื่องจริงของจริงไหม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  ของจริงไหมของจริงไหมผมบอกแล้วของจริง ลังนี้มันลังทองคำ <laughs> โอ้โหใครไม่เล่นกระดานนี้พลาดจัดผมบอกแค่นี้แหละ เอาแล้วนะ โอ้ยขอ <laughs> ใครเล่นกระดานนี้โคตรโชคดีผมบอกเลยผมบอกแล้วลังนี้มันมันยิ่งกว่าเนื้อเนื้อเนื้อเงินหน้าต่างทองคำอีก อู้ตื่นเต้นอ่ะ มือสั่นหมดแล้วนี่ เดี๋ยวนะ อ้ายใครได้ไปก็ขอให้โชคดีนะฮะ ใครได้ไปก็นั่นแหละ มีค่าน้ำมันยังไง และหลวงพี่มาด้วยนะคือประเด็นคือหลวงพี่มาเล่นด้วยนะ แล้วหลวงพี่เปิดโชคดีเลยนะกระดานแรกด้วยนะโอ้โห ดวงยังไงทุกคน เฮ้ยผมก็ลุ้น อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว หมายเลขแรก หมายเลขแปดครับ เรียบร้อยแปดครับเรียบร้อย มันคือรายการอะไรหลวงพี่แปดครับ เรียบร้อย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่รู้รายการอะไรโอ้โห ท่วมจัด พี่รักเดียว คือรายการอะไรหลวงพี่ผมไม่รู้เลยอะ เดี๋ยวผมไอ้นี่ให้เดี๋ยวผมไปขึ้นให้พี่รักเดียว <laughs> ขอค่าน้ำมันหน่อย โอ้โหขนลุก อันนี้รายการอะไรไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆเลขแปดด้วยรายการที่แปดอะไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห สุดยอด เนี่ย ไม่มีใครเล่นโอ้ย โอ้ยไม่ไม่ได้แล้วเนี่ยเอาทองคำมาให้เนี่ยผมบอกแล้วไปลูกพี่เจ็ดร้อยห้าสิบปิดเปิดสิบเหมือนเดิม ใครอยากเล่นทักมาเลยนะพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมประมาณทุ่มหนึ่งครับผมก็เปิดจนกว่าจะหมดนะฮะลุย ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับใครอยากเล่นก็แอดเฟซไว้เลยนะฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ